คมว่า 1. เราจะทิ้งขยะให้ถูกที่ และแยกประเภทขยะให้ถูกต้องก่อนทิ้งทุกครั้ง 2. เราจะลดการใช้วัสดุที่ย่อยสลายยาก และหันมาใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย 3. เราจะเป็นแกนนำในการปลุกจิตสำนึกให้ประชากรทุกคนมีจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ 4. เราจะนำความรู้ที่ได้เกี่ยวกับการจัดสรรขยะอย่างถูกวิธีไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 5. เราจะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และ 6. อยากให้องค์การบริหารส่วนตำบล จังหวัด รัฐบาล สนับสนุนการจัดการขยะเชิงบูรณาการค่ะ ขอบคุณค่ะ
กระผมเด็กชายบุรากรสมัย จากโรงเรียนวัดกู่คำเมธาวิสัยคณาธรเป็นตัวแทนเสียงเยาวชนลดรอยเท้าทางนิเวศด้านไฟฟ้า หลังจากที่พวกเราได้ร่วมเรียนรู้และร่วมลงมือกันทำกิจกรรม รณรงค์ลดรอยเท้าทางนิเวศด้านไฟฟ้า ในกลุ่มโรงเรียนและขยายผลไปสู่ครอบครัว จนได้ผลเป็นที่น่าพอใจมาแล้ว พวกเราขอให้คำสัญญาและข้อเสนอต่อประชาคมว่า 1. เราจะใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุ้มค่า ลดการใช้ที่ไม่จำเป็น 2. เราจะนำความรู้ที่มีไปเผยแพร่ให้กับคนในครอบครัว ชุมชนและสังคม 3. เราจะร่วมรณรงค์การใช้พลังงานไฟฟ้าในครอบครัว โรงเรียนและชุมชน 4. ขอเสนอให้ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริมการใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เกินความจำเป็น ขอบคุณครับ
ดิฉันนางสาวกนิกาถุงเงิน จากโรงเรียนแม่ออกพร้าววิทยาคม เป็นตัวแทนเสียงเยาวชนลดรอยเท้านิเวศด้านการเดินทาง หลังจากที่พวกเราได้ร่วมเรียนรู้และร่วมมือการทำกิจกรรมรณรงค์ลดรอยเท้าทางนิเวศด้านการเดินทาง ในกลุ่มโรงเรียนและขยายผลไปสู่ครอบครัว จนได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วว่า พวกเราขอให้คำสัญญาและข้อเสนอต่อประชาคมว่า 1. เราจะเปลี่ยนมาใช้การเดินเท้าสำหรับระยะทางใกล้ 2. เราจะลดการใช้จักรยานยนต์โดยหันมาใช้จักรยาน 3. เราจะใช้รถประจำทางแทนรถส่วนตัว 4. เราจะรณรงค์ให้คนในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน ใช้หลักการทางเดียวกันมาด้วยกัน 5. เราจะเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมไปสู่โรงเรียน ครอบครัว ชุมชน และสังคม 6. อยากให้ชุมชนหันมาให้ความสำคัญ และเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมลดรอยเท้าทางนิเวศ 7. อยากให้ภาครัฐช่วยพัฒนาและปรับปรุงรถบริการสาธารณะให้มีคุณภาพค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสาวิตรี เมฆแสน จากโรงเรียนบ้านแม่โจ้ เป็นตัวแทนเสียงเยาวชนลดรอยเท้าทางนิเวศด้านน้ำ หลังจากที่พวกเราได้ร่วมเรียนรู้และร่วมมือการทำกิจกรรมรณรงค์การลดรอยเท้าทางนิเวศด้านน้ำในกลุ่มโรงเรียนและขยายผลไปสู่ครอบครัว จนผลเป็นที่น่าพอใจแล้ว พวกเราขอให้คำสัญญาและข้อเสนอต่อประชาคมว่า 1. เราจะนำน้ำที่เหลือจากการใช้ไปรดน้ำต้นไม้ 2. เราจะใช้น้ำในโรงเรียนโดยใช้แก้วน้ำและไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ 3. เราจะใช้กลุ่มจิตสาธารณะเป็นกรรมการตรวจการใช้น้ำในโรงเรียน 4. เสนอให้ตั้งจุดแจ้งที่โรงเรียนเวลาพบน้ำรั่วและท่อน้ำแตก 5. เราจะปลุกจิตสำนึกคนในชุมชนให้รู้จักการใช้น้ำอย่างประหยัด 6. เสนอแนวการประสานงานกับการองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้ความสำคัญกับการทำฝายชะลอน้ำ ขอบคุณค่ะ
ดิฉัน นางสาวพิศราตรา จากโรงเรียนแม่หอพร้าวพิทยาคม เป็นตัวแทนเสียงเยาวชนลดรอยเท้าทางนิเวศด้านอาคาร หลังจากที่พวกเราได้ร่วมเรียนรู้และร่วมมือทำกิจกรรม รณรงค์ลดรอยเท้าทางนิเวศด้านอาคาร ในกลุ่มในโรงเรียนและขยายผลไปสู่ครอบครัว จนได้ผลที่น่าพอใจมากมามากแล้ว พวกเราขอให้คำสัญญาและข้อเสนอต่อประชาคมว่า ข้อ 1 พวกเราจะนำหลัก 5 ส ไปใช้ที่บ้านและอาคารเรียน 2. พวกเราจะใช้พื้นที่ที่ใช้สอยที่บ้านและโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. พวกเราจะส่งเสริมและสนับสนุนโครงการนี้ โดยถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น 4. พวกเราจะส่งเสริมและพัฒนาให้เยาวชนมีจิตอาสาในการร่วมพัฒนาโรงเรียน 5. พวกเราจะให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรในอาคารของตนให้ดูมีระเบียบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้มากขึ้น และ 6. พวกเราอยากให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบล และประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลรักษา และใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าที่สุด ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม เด็กชายจันทรพงษ์ ณ ลู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านปากเหมือง เป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการลดรอยเท้าทางนิเวศในโรงเรียน ธรรมชาติให้ลำน้ำฉ่ำชีวิต มนุษย์คิดค้นคว้าสร้างฟ้าฝน ธรรมชาติให้ปลาอยู่คู่สายชล มนุษย์ค้นเพาะปลานานาพันธุ์ ธรรมชาติให้ผืนดินถิ่นพำนับ มนุษย์ปักหลักวางสร้างเมืองฝัน ธรรมชาติให้ใต้ดินมีน้ำมัน มนุษย์กลั่นผันเพื่อพลังงาน ธรรมชาติให้ฟืนไฟไสวส่อง มนุษย์จองหุงหาทำอาหาร ธรรมชาติให้หินแร่แต่โบราณ มนุษย์พานเผาถ่านปั่นเป็นไฟ ธรรมชาติให้ลมพายคลายอ่อนล้า มนุษย์หาพัดลมประโคมใส่ ธรรมชาติให้อากาศเย็นชื่นใจ มนุษย์ไซติดเย็นจนติดแอร์ ธรรมชาติมอบดินไฟสายลมน้ำ มนุษย์ย่ามหยามใจทำไขแข ธรรมชาติป่วยโลกร้อนค่อยค้อนแล มนุษย์แพ้แก่ตัวเห็นทั่วกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พี่กับผมได้ยกบทความข้างต้นนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ธรรมชาตินั้นเป็นผู้รังสรรค์สิ่งที่สวยงามและมีค่า ให้แก่มนุษย์ปุถุชนคนบนโลกใบนี้ ให้ได้มีปัจจัยในการดำรงชีวิต และหล่อเลี้ยงชีพมาจนถึงณปัจจุบัน แต่มนุษย์เรานั้นกลับเป็นผู้ทำลายลงภายในเสี้ยววินาทีเดียว ด้วยหนึ่งสมองสองมือของมนุษย์เราที่ทำให้พังพินาศย่อยยับลงไปภายในพริบตา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ลองย้อนดูสถานการณ์โลกนี้ในปัจจุบันสิครับว่า ถ้ามนุษย์ทุกคนล้วนแต่จะดิ้นรนขวนขวาย หาสิ่งที่เป็นประโยชน์ของธรรมชาติให้แก่ตนเอง จนลืมนึกถึงความสำคัญของธรรมชาติ ละเลย ไม่ดูแล ไม่ทำนุบำรุง ไม่เอาใจใส่ธรรมชาติ แน่นอนครับ ผลร้ายที่จะส่งกลับมา เราก็คงจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์ร้ายๆนั่นก็คือภาวะโลกร้อน ซึ่งเราก็กำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันลดภาวะโลกร้อนและรอยเท้าทางนิเวศด้วยวิธีง่ายๆ แต่ต้องทำอย่างจริงจัง สม่ำเสมอและต่อเนื่อง นั่นก็คือ 1. ใช้น้ำอย่างคุ้มค่าและใช้บางเวลาเมื่อเราจำเป็นนะครับ อาทิเช่น อย่างเวลาเราแปรงฟัน เราก็น่าจะหาภาชนะมารองน้ำสำหรับแปรงฟันทุกครั้ง 2. ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จแล้ว แต่สำหรับตู้เย็นไม่ต้องถอดออกนะครับ 3. ทำกิจกรรมอาคาร 5 ส ได้แก่ สะสาง สะอาด สะดวก สุขานิสัย และสร้างมาตรฐาน โดยทำอย่างเป็นประจำและต่อเนื่อง เพื่อเราจะต้องไม่ ต้องดิ้นรนและแสวงหาที่อยู่ใหม่ๆ ซึ่งทำให้สิ้นเปลือง พื้นที่ในการอยู่อาศัยของประชากรบนโลกใบนี้ 4. อาหารมังสวิรัตินั้น เราก็จะใช้ชื่อสโลแกนในการทำโครงงานนี้ว่า อิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มอร่อย โดยเราก็จะทานอาหารมังสวิรัติทุกๆวันศุกร์ และเราก็จะลด การรับประทานเนื้อสัตว์ลง 5. การนำขยะกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งขยะไร้ค่าต่างๆนั้น เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงนำมาเป็นเงินในการหารายได้พิเศษของเราได้ โดยใช้วิธี 5R ดังนี้ R ที่ 1 reduce คือการลดใช้ R ที่ 2 reuse คือการกลับนำมาใช้ซ้ำเดิม R ที่ 3 recycle คือการแปรรูปแล้วกลับนำมาใช้ R ที่ 4 repair คือการซ่อมแซมและแก้ไข R ที่ 5 reject คือการไม่นำผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตรายมาใช้อีก เห็นไหมล่ะครับว่าวิธีต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถช่วยกันลดภาวะโลกร้อนได้บ้างแล้ว ข้อ 6 ทางเดียวกันไปด้วยการประหยัดน้ำมันและทรัพยากร ซึ่งเกี่ยวกับทรัพยากรในการเดินทาง ถ้าเรารู้จักใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์แล้ว เราก็จะไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรอีก และทรัพยากรเหล่านี้เราก็จะสามารถให้ลูกหลานของเราในอนาคตได้ใช้ต่อไป ถ้าเรายังไม่ร่วมแรงร่วมใจกันลดภาวะโลกร้อนและรอยเท้าทางนิเวศตั้งแต่วันนี้แล้ว แน่นอนครับ ผลร้ายก็จะทวีความรุนแรงและมากชนิดยิ่งขึ้น ดังบทประพันธ์ที่ว่า ถึงหน้าหนาวก็หนาวจนตัวแข็ง ถึงหน้าร้อนก็แล้งทนไม่ไหว เพราะตอนนี้สภาพอากาศแปรเปลี่ยนไป ถึงหน้าร้อนเมื่อไหร่ไร้น้ำกิน โลกนั้นร้อนจนคนเราแทบละลาย คนอยากตายหันทางใดแห้งแล้งสิ้น พืชและผักต่างล้มตายทั่วแดนดิน เราคงสิ้นหากโลกร้อนโลกละลาย ใครๆบอกให้ช่วยกันลดโลกร้อน มัวแต่นอนเฉยเมยลดได้ไหม ต้องช่วยกันคนละมือคนละไม้ โลกสดใสคนสดชื่นชื่นมื่นกัน ไม่ควรเกี่ยงให้คนโน้นและคนนี้ คนที่ดีมีสำนึกอย่าแค่ฝัน ตื่นขึ้นมาช่วยโลกเราก่อนไม่ทัน มิเช่นนั้นถ้าโลกร้อนเรามลาย ขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือเสียงของเยาวชนนะครับคนรุ่นใหม่ที่ตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมานะครับและ